โคตรช็อกแอร์อินเดียที่ตกเจอคนรอดชีวิตหนึ่งรายเป็นสัญชาติอังกฤษ สุดปาฏิหาริย์มีจริงจำหน้าและชื่อเขาไว้ให้ดีเขาคือนายวิศวาสกุมาราเมส เป็นชาวอินเดียสัญชาติอังกฤษตำรวจรายงานว่ามีผู้รอดชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บเล็กน้อยและสามารถเดินออกจากจุดเกิดเหตุได้โดยไม่ต้องการความช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น ชายคนนี้วัย 40 เดินทางกลับอังกฤษพร้อมพี่ชายที่นั่งห่างกัน ซึ่งตอนนี้พี่ชายอยู่ในสถานะสูญหายยังหาไม่เจอทุกคนต่างสงสัยว่า แล้วการรอดชีวิตของเขาครั้งนี้ เขานั่งอยู่ตรงไหน และนี่คือที่นั่งของเขา ที่นั่งของเขาคือหมายเลข 11A และจนถึงในขณะนี้เชื่อว่าวิศวะคือผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวจากจำนวน 242 คน บอกเลยถ้าเป็นคนไทยต้องถามว่าพี่ห้อยพระอะไร หรือพี่มีเครื่องรางอะไรติดตัวถึงขนาดนี้ พวกเธอคิดยังไงกับผู้รอดชีวิตหนึ่งเดียวคนนี้